ที่สิบ เดือนกรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลุงแฟกว่างก็เลยนำพระอีกองค์มาเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ พระองค์นี้เป็น พระเหรียญหล่อเจ้าสัวนะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว องค์นี้ ลุงแฟกได้มานานแล้วนะครับ ได้มาน่าจะเกินสิบปีนะครับ น่าจะไปจำถ้าจำไม่ผิดสมัยลุงแฟกทำงานอยู่ที่ หนองแขมนะครับเพชรเกษมหกสิบเก้า แล้วก็ แล้วก็ลุงแฟกชอบเดินดูพระนะครับในตลาดนัดธรรมดานี่นะครับ ก็ ถ้าจำไม่ผิดก็ได้องค์นี้มานะครับ ตอนแรกที่ได้มาก็ ดูเทียบกับหนังสือนะครับคิดว่า ยังไงก็ไม่แท้นะครับยังไงก็ไม่แท้ <laughs> องค์นี้ต้องบอกอย่างเงี้ยตอนนั้นที่ดูนะครับณเวลานั้นณปัจจุบันนี้นะครับเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาลุงแฟกไปค้นเจอพระองค์นี้นะครับ ก็เลย นำกลับมา หาข้อมูลเพิ่มเติมใหม่นะครับเพราะตอนนั้นมีแต่หนังสือดูนะครับไม่มี Facebook หรือว่าไม่มี Google นะครับไม่มีอินเทอร์เน็ตอะไรตอนที่สามารถจะ ได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เพราะตอนนั้นซื้อมาอาศัยดูความเก่าอย่างเดียวนะครับพิมพ์ทรงไม่รู้นะครับ แล้วก็พอวันสองวันที่ผ่านมาก็ได้นำเหรียญนี้มาดูอีกครั้งนะครับ ปรากฏว่านะครับก็ มีเค้าโครงนะครับมีเค้าโครงแต่คงไม่ได้บอกลุงแฟกคงไม่บอกว่า องค์นี้แท้เลยนะครับไม่สามารถบอกได้เลย แต่มีเค้าโครงความเก่าแล้วก็มีกลุ่มที่เขาเล่นหาลักษณะอย่างนี้นะครับแล้วก็ลุงแฟกก็นำพระองค์นี้ก็ นำรูปถ่ายเข้าไป เข้าไปที่กลุ่มนะครับแล้วก็ไอ้พี่ๆน้องๆก็ตรวจสอบดูนะครับก็มีเค้าโครงนะครับก็ได้ข้อมูลมาว่า เราจากการศึกษาใน YouTube มากขึ้นนะครับก็มีกลุ่มหลายกลุ่มมากขึ้นครับที่เล่นในลักษณะ ของเอ่อ มีหลายพิมพ์นะครับมีหลาย เรียกว่ามีหลายบล็อกเหมือนกันนะครับ ต้องบอกว่าพระ พระเจ้าสัวนี่พระ พระหล่อนะครับพระหล่อ เป็นพระหล่อโบราณเพราะฉะนั้นแล้ว ก็ ก็จะมีความเป็นพระหล่อโบราณนะครับต้องคือต้องดูพระหล่อโบราณให้เป็นนะครับ องค์นี้ ผิวพระก็คือผิวพระที่เห็นนะจ๊ะคือเป็นตุ่มๆนะครับ ไม่ใช่พระเหวี่ยงนะครับพระหล่อก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับก็คือผิวก็จะไม่เรียบ นะครับแล้วก็มีคราบขี้เบ้า นะครับแต่องค์นี้ ที่จากได้ข้อมูลมานะครับ ก็ในกลุ่มที่เขาแนะนำใน YouTube ที่เขาสอนก็ คงเป็นจริงนะครับก็มีเค้าโครงเหมือนกันนะ องค์นี้ ลุงแฝกเห็นรอยเส้นด้านหลังนะครับเส้นข้างเหรียญ เขาบอกว่าเป็นการหล่อประกบนะครับหล่อประกบ ก็ถือว่าแปลกดีนะเป็นพระเหรียญแต่ก็เป็นไปได้หมดนะครับ ก็ตามข้อมูลที่ ทั้งสายสากลแล้วก็สายอนุรักษ์เล่นกันนะครับเป็นพระหล่อประกบนะครับแล้วก็ยังมีพระที่เป็นปั๊มก็มีนะครับแต่ว่าวงการ สากลหรือว่าวงการที่ส่วนรวมส่วนใหญ่เขาไม่นิยมกันนะครับ แต่องค์นี้เป็นของลุงแฟกเองมีเหรียญเดียวนะครับมีเหรียญเดียว เป็นพระหล่อนะครับเป็นพระหล่อประกบ นะครับเป็นพระหล่อประกบ ด้านข้างนะครับ ที่ จะสังเกตนะครับใน พระหล่อประกบนะครับที่ ที่เพื่อนๆในกลุ่มก็คือเขาจะแนะนำนะครับว่า จะมีจะมีขอบข้างนี้นะครับหรือว่าประกบ แต่ว่าพอเขาประกบเสร็จนะครับอย่างเงี้ยเขาจะเอาเหมือนกับ เอา เรียกว่าเหล็กเหล็กร้อนนะครับเหล็กร้อน เนี่ยเขาขยายนะครับเดี๋ยวฟอลลงไปขยายหน่อยนึง เอาเหล็กร้อนมา มาทาบให้ผิวนี่แบนนะครับ แต่เหรียญไม่เท่ากันนะครับจากองค์นี้ ก็คือได้ข้อมูลมาอย่างนี้นะครับแต่แต่อย่างหนึ่งที่เห็นก็คือ เป็นบล็อกประกบนะครับเป็นบล็อกประกบจริงแล้วก็ จะมีที่ที่ที่ ที่ตรงนี้ ท้ายของเหรียญนะครับจะมีต้องมีรอยนะครับนิดนึง ฝั่งนี้ก็เห็นรอยนะครับเห็นเลย นะครับมีรอย มีรอยนิดหนึ่งนะครับมีรอยยุบลงไป เนี่ยแต่องค์อย่างองค์นี้นะองค์นี้เห็นชัดเลย ตรงบริเวณนี้นะครับเนี่ย มีรอยนะครับมีรอยยุบลงไป องค์นี้ก็จะผิว เป็นตุ่มๆนะครับผิวไม่เรียบนะครับ ส่วนเรื่องตำหนิพิมพ์ทรง ก็ ที่ศึกษามาก็พระด้วยความเป็นพระหล่อนะครับจะยึดตายตัว ซะทีเดียวไม่ได้นะครับแต่บางจุดมันก็มีในพิมพ์นะครับก็ถือว่าแปลกอยู่เหมือนกันนะ มี มีมีในพิมพ์นะครับแล้วก็ถ้ามีในพิมพ์ก็พระก็จะมีตามนั้นนะครับ ลองชมนะครับนี่ ก็คือด้านด้านหลังนะครับ เพื่อนๆจะเห็นด้านหลัง นี่มียันนะครับ เพื่อนๆจะเห็นยันนะครับ มียัน ตรงนี้ก็มีนะครับแต่ลุงก็อ่านไม่ออกแล้วก็ตรงนี้หมายเลขสามนะครับ พยายามเอียงอยู่นะครับ มีตรงนี้แต่ตรงนี้เห็นชัดสุด เขาบอกว่ายันมีสองคนเขียนนะครับหลวงปู่บุญกับหลวงปู่เพิ่มนะครับถ้าตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย เส้นอย่างเงี้ยที่ได้ความรู้มานะครับก็คือเป็นหลวงปู่บุญนะครับ ท่านจะเขียนตัวใหญ่ นะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นหลวงปู่เพิ่มจะเขียนเป็นเหมือนกับวงกลมอยู่ตรงกลางนะครับ ตัวจะเล็กหน่อยหลวงปู่บุญก็จะเขียนตัวใหญ่ๆครับ ตามผิวนี่จะมีรอยตะไบนิดๆนะครับเหมือนเก็บความสวยงาม หน้าก็จะมีเส้นอย่างเงี้ยอันนี้คือพระที่สมบูรณ์ค่อนข้างจะสมบูรณ์หน่อย นะครับ ถือว่าเป็นความรู้กันไป เพื่อนๆก็สามารถติดติด รับชมได้นะครับเพราะว่าบางทีก็ ลุงแฟล็กก็อัดคลิปไม่เก่งนะครับ แต่พยายามจะทำให้ดีที่สุดนะครับตอนนี้ เรียนรู้กันไปนะครับ นี่อันนี้เป็นหล่อช่อนะครับ หล่อช่อในประกบแต่ก็ตั้งเป็นช่อตรงนี้นะครับ มีตะไบ นะครับเห็นเพื่อนๆเห็นนะ ตรงนี้ ขัดตะไบออกนะครับช่อบริเวณตรงนี้ แล้วก็ตะไบตะไบถูตรงนี้นะครับให้ออกไป ด้านข้าง องค์นี้จะมีตะไบเล็กๆนะครับด้านข้าง นิดๆนะครับ ตรงนี้จะรอยเห็นเส้นลางๆนะครับเส้นลางๆตรงนิ้วนะครับ เส้นลางๆรอยประกบ นะครับจะมีแต่ไม่ลึกว่าแต่ว่าไม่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 ถึงกับลึกมากครับเป็นตื้นๆพอ พอให้ได้เห็นนะครับตื้นๆพอได้ให้ได้เห็น โอเคนะครับ ก็ลุงแฟล็กก็ไม่รบกวนเวลาอะไรมากก็ ขอบคุณนะครับที่เพื่อนๆที่รับชมนะครับ